ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สิบ วิธี
อ้าวเชิญแนะนำตัวครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายนนทนันท์นนทมาศมาจากโรงเรียนกุชินารายณ์ครับ สวัสดีครับกับผมชื่อนายนนทนันท์นนทมาศจบจากโรงเรียนกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ปกติอยู่ที่โรงเรียนชอบทำกิจกรรมครับ เคยเป็นตัวแทนต้นเสียงร้องเพลงชาติด้วยครับ พ่อกับแม่ทำงานอะไรครับ ครับคุณพ่อคุณแม่ของผมเป็นชาวนาครับทำงานหาเช้ากินค่ำครับ ตังก็ไม่ค่อยจะมีครับ ต้องไปยืมเขามาครับ ครับอาชีพของพ่อและแม่ผมนะครับ เป็นชาวนาครับ รับจ้างทั่วไปครับผม คุณชอบเรียนวิชาไหนหรือไม่ชอบเรียนวิชาไหนบ้างครับ ผมชอบเรียนทุกวิชาเลยครับ ถนัดทุกวิชาเลยครับ ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องด้านภาษาครับ เช่นภาษาอังกฤษครับ แล้วก็ไม่เก่งคณิตศาสตร์ด้วยครับ ทำไมถึงเลือกเรียนมหาวิทยาลัยนี้ครับ สาเหตุที่เลือกเรียนที่นี่นะครับ ก็เพราะว่าไปสอบที่อื่นแล้วไม่ติดครับ ตอนเลือกคณะได้หาข้อมูลมาแล้วครับว่าที่นี่มีหลักสูตรที่ตรงกับที่ผมอยากเรียนครับ และที่นี่ก็มีชื่อเสียงด้านนี้อยู่แล้วครับ แล้วทำไมถึงเลือกคณะนี้ครับ สาเหตุที่เลือกเรียนคณะนี้นะครับ ก็เพราะว่าเพื่อนแนะนำมาครับ แล้วก็จบออกไปเงินดีด้วยครับ อยากเรียนคณะนี้มาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วครับ พอดีมีพี่ฝึกสอนมาฝึกสอนที่โรงเรียนครับ พี่เขาทั้งเก่งและมีความสามารถ ผมเลยใฝ่ฝันอยากจะเป็นบ้างครับ แล้วรู้ไหมครับว่าคณะนี้เขาเรียนอะไร ไม่ทราบเลยครับ ครับ เท่าที่ทราบมาเรียนเกี่ยวกับวิชาครูครับ คุณจะทำอะไรเพื่อมหาลัยนี้บ้างครับ ผมยังไม่คิดเลยครับ ปกติเป็นคนชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วนะครับ ถ้ามหาลัยมีกิจกรรมอะไร ผมก็จะเข้าร่วมครับ แล้วจะช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถครับ แล้วถ้าสอบติดคุณจะเรียนไหวเหรอครับ ก็คิดว่าน่าจะไหวครับ ไหวครับ ไหวแน่นอนครับ เพราะเป็นคณะที่ผมใฝ่ฝัน จะทำให้เต็มที่ครับ แล้วถ้าคุณสอบไม่ติดคุณจะทำยังไงครับ ก็คงต้องมาสมัครรอบหน้าครับ เป็นแผนสำรองครับ คุณคิดว่าคุณจะสอบสัมภาษณ์ผ่านไหมครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านคณะกรรมการจะพิจารณาครับ ผ่านครับ ผมเชื่อว่าผมทำได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ วิธีตอบคำถามสัมภาษณ์นะครับ โดยผมรวบรวมคำถามที่พบบ่อยที่สุดเลยนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆม หก ที่กำลังจะสอบขึ้นมหาลัยด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ